ท่าน อับดุลอายี สาแม็ง เชิญครับ
ครับ เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมนายอับดุลอายี สาแม็ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดยะลา
ต้องดูจังหวะ
พรรคประชาชาติ
พี่ก็ลืมดู
ผมขอสงวน การแปรญัตติงบประมาณของกระทรวงสาธารณเพื่อขอปรับลด 10% ซึ่ง <coughs> จริงๆแล้วก็ ถ้าจะอธิบายว่าด้วยเหตุผลอะไรของหน่วยงานไหนนั้น อาจจะต้องใช้เวลาเป็นจำนวนมาก จริงๆแล้วเราก็มีการ พิจารณาในเรื่องของส่วนการปรับลดของคณะกรรมาธิการวิสามัญ ของงบประมาณที่มีการปรับลดอยู่แล้วส่วนหนึ่งแล้วก็อาจจะมีความจำเป็นในเรื่องของการปรับลดงบประมาณในอีกหลายๆส่วนให้ อยู่ในเหตุผลของการปรับลดครบ 10% ในส่วนของสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการซึ่งดูแลสำนักงานปลัดสำนักงานเอกชน สำนักงานของโรงเรียนเอกชน การศึกษานอกโรงเรียน3หน่วยงานนี้ซึ่งอยู่ภายใต้สำนักงานปลัด กระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งสืบเนื่องจากการที่ผมได้มีการ สัมมนาในเรื่องของโรงเรียนเอกชน สามัญและโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาสถาบันปอเนาะแล้วก็โรงเรียน ตามศูนย์ตาดิกาศูนย์จริยธรรมประจำมัสยิดหรือโรงเรียนตาดิกานั้น ได้พบปัญหาสำคัญเรื่องหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าเด็กเหล่านี้ เป็นเด็กที่ <coughs> อย่างเช่นโรงเรียนตาดิกานั้นเป็นเด็กที่มาจากโรงเรียนของสปท.ซึ่งเขาเหล่านั้นได้มีการเรียนใน วันปกติก็คือวันจันทร์ถึงวันศุกร์ที่โรงเรียน ในสปท.อยู่แล้วแล้วก็พอมาวันเสาร์วันอาทิตย์เด็กเหล่านี้จะไปเรียนที่ศูนย์ จริยธรรมประจำมัสยิด เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ <coughs> ก็มี ของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยได้ดูแลอาหารกลางวันของเด็กเหล่านี้ หัวละ20 บาท ต่อวัน2 วันก็40 บาท คูณด้วยจำนวนของเด็กทั้งหมดที่อยู่ในเขตพื้นที่ของ3จังหวัด4อำเภอ ในเขตของ5จังหวัดชายแดนภาคใต้ทั้งหมด พอมาวันนี้ <coughs> กรมการปกครองก็ไม่มีเงินที่จะมา ชดเชยหรือว่าช่วยเหลือในเรื่องอุดหนุนในเรื่องของค่าอาหารกลางวันของเด็กเหล่านี้ก็พยายามที่จะร้องขอไปที่ท้องถิ่น ก็บางท้องถิ่นได้ดำเนินการไปแล้วระยะหนึ่งนะครับแล้วก็มีการ หยุดชะงักเนื่องจากว่าสตง.ไม่เห็นชอบหรือว่าไม่อนุญาตให้ ใช้งบประมาณในการที่จะช่วยเหลือเรื่องอาหารกลางวันของเด็กเหล่านี้ ก็จากการปรับลดงบประมาณก็เนื่องจากว่าเห็นเหตุผลส่วนหนึ่งของการที่จะ ของกระทรวงสาธารณสุขว่า ถ้า จะไปช่วยเหลือเพิ่มเติมในเรื่องของอาหารกลางวันของเด็กในวันเสาร์ อาทิตย์เพิ่มเติมจากการที่เด็กเหล่านี้อยู่ในโรงเรียนของสพท.อยู่แล้ว5วันก็เพิ่มอีก2วัน ก็อาจจะใช้ ตัวเลขของงบประมาณจำนวนหนึ่งเนี่ยนะครับก็อยากจะ ไปเพิ่มตรงนั้นเพื่อที่จะไปช่วยหรืออุดหนุนอาหารกลางวันของเด็กซึ่งเป็นเรื่องสำคัญเป็นอย่างมากในการที่จะไปช่วยดูแลในเรื่อง <coughs> อาหารกลางวันของเด็กซึ่งเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของเด็กทั่วไปอยู่แล้ว คือไม่เฉพาะแต่โรงเรียนของตาดีกาเท่านั้น แต่เป็นโรงเรียนเอกชนสามัญและโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาก็สิ่งเหล่านี้ก็ไม่ได้รับ การอุดหนุนช่วยเหลือในเรื่องของอาหารกลางวันเช่นกัน ครับก็อยากจะ <coughs> ฝาก เรียนไปที่ ท่านประธานเพื่อประสานงานกับหน่วยงานกระทรวงสาธารณสุขว่าให้ช่วยพิจารณาในเรื่องของส่วนของการปรับลดงบประมาณ ที่ไม่จำเป็นหรือว่าอาจจะ ใช้งบประมาณที่ไม่เกิดประโยชน์สูงสุดนั้นมาพิจารณาในเรื่องของอาหารกลางวันของเด็กเหล่านี้ด้วยนะครับก็อยากจะฝากไปท่านประธาน ไป ยังผู้บริหาร ของหน่วยงานกระทรวงศึกษาธิการจะเป็นการพระคุณอย่างยิ่งนะครับขอขอบคุณท่านประธานครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เสนอแก้ไข ร่างรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยครับ
ผมอยากฝากพรรคประชาชาตินะครับให้อยู่ในหัวใจพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน
เราภูมิใจ แม้เราจะเหนื่อยมากน้อยแค่ไหน เราก็จะทำหน้าที่ ตรงนี้ให้ดีที่สุด
เรา ต้องทำงานด้วยความเข้มแข็งตราบเท่าที่เรายังมีโอกาสลมหายใจสู้อยู่ในรัฐสภาเพราะพรรคประชาชาติคือพรรคของพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่าการทำงานของเราที่จะทำให้ประชาชนไว้วางใจมากยิ่งขึ้น